สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับสิบล่างห้าสูตรนะครับ เป็นสูตรเดิมของเราทั้งหมดทั้งห้าสูตรนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมานี้ดับถึงห้าตัวดับเอาอยู่หมดเลยท่านผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดนะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาดูดับสิบล่างห้าสูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งนะครับ สิบล่างบวกหกคงที่ สูตรที่สองใช้แสนบวกหน่วยสี่ สูตรที่สามใช้ร้อยบนคูณสองบวกหน่วยบน บวกสี่คงที่ สูตรที่สี่ใช้ร้อยสามบวกสิบสามบวกหน่วยสามผลรวมได้เท่าไหร่เอาไปคูณสามนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็บวกหกคงที่นะครับ ส่วนสูตรที่ห้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เพราะว่ามันอยู่ทางซ้ายมือผมนี่แหละท่านผู้ชมแต่อยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ เรามาดูสถิติของสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วก็คำนวณสูตรทั้งสี่สูตรนี้เสร็จก่อนเราค่อยไปดูสูตรที่ห้านะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สูตรที่ห้า ยี่สิบหกงวดแล้วยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม ส่วนสูตรสามสูตรสี่นี่หลุด สูตรละหนึ่งงวดเท่านั้นท่านผู้ชมครับ ถือว่าเดินดีมากท่านผู้ชมนะครับ ก็งวดนี้นะท่านผู้ชมนะก็ขอให้เขาดับเอาอยู่ต่อนะท่านผู้ชมนะครับ เอาไปดูสถิติกันเลย ผมใช้สถิติงวดที่ออก สี่หก เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยี่สิบหก งวด งวดนี้เป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านผู้ชม ไปดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดินดีมากนะท่านผู้ชมสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สูตรที่ห้านะครับ ส่วนสูตรสามสูตรสี่ก็ถือว่าเดินดีท่านผู้ชม เพราะว่าผิด สูตรละหนึ่งงวดเท่านั้นนะเนี่ยสูตรสามกับสูตรสี่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ สูตรที่สามนี่หลุดงวดแรก สูตรที่สี่ก็หลุดงวดแรก หลุดติดกันเลยท่านผู้ชมสองสูตรนี้นะครับ จากนั้นนี่เขาก็ กลับมาเดินต่อเลยนะท่านผู้ชมนะไม่หลุดนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่ยี่สิบหกนะ งวดที่ผ่านมานะครับ ออกห้าเก้านะท่านผู้ชมนะครับ ออกห้าเก้านะ เราให้ดับ สิบล่างดับเก้า สี่ แปด ศูนย์นะท่านผู้ชมสูตรหนึ่งดับเก้าสูตรสองดับสี่ สูตรสามดับ แปดสูตรสี่ดับศูนย์นะท่านผู้ชมนะออกห้าเก้านะ หลักสิบก็คือห้าเพราะฉะนั้นดับเก้า สี่ แปด ศูนย์เนี่ย ดับเอาอยู่หมดเลยท่านผู้ชม ผ่านนะครับสูตรสองก็ผ่านนะ สูตรสามผ่านสูตรสี่ผ่านนะสูตรห้าเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับ ขอให้ดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมงวดต่อไปก็ขอให้ดับเอาอยู่นะถือว่าเดินดีมากนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณกันเลยท่านผู้ชมครับ สิบล่างนะ สิบล่างก็คือห้าท่านผู้ชม ห้าบวกหก อืม ห้าบวกหกท่านผู้ชม ห้าบวกหกได้หนึ่งท่านผู้ชม ดับสูตรแรกดับหนึ่งนะครับ สูตรที่สองใช้แสนบวกหน่วยสี่ แสนก็คือเจ็ด หน่วยสี่ก็คือหกนะครับ หกกับเจ็ดนะท่านผู้ชมนะดับสามท่านผู้ชม สูตรสองดับสามนะครับสูตรที่สามร้อยบนคูณสองบวกหน่วยบนบวกสี่ร้อยบนก็คือหกนะหกสองสิบสอง บวกหน่วยบนก็คือห้านะครับ บวกสี่คงที่ ห้าบวกสี่ได้เก้าอันนี้ได้สองนะครับเก้าบวกสองได้หนึ่งท่านผู้ชม ดับหนึ่งอีกแล้วท่านผู้ชม ดับหนึ่งอีกแล้วท่านผู้ชมนะ หนึ่งนี่ถือว่าเด่นนะครับหนึ่งนี่ถือว่าเด่นล่างของเรางวดนี้เลยนะหลักสิบนี่ชนหนึ่งถึงสองสูตรแล้วนะท่านผู้ชมดับหนึ่งสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามนี่ดับหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู สูตรที่สี่ร้อยสิบหน่วยสามคูณสามบวกหก ร้อยสามก็คือศูนย์สิบสามก็คือเจ็ดหน่วยสามก็คือเก้านะครับก็รวมกันแล้วก็ได้ สิบหกนะเพราะฉะนั้นก็ เอาหกไปคูณสามท่านผู้ชม หก สาม สิบแปดนะครับ บวกหกคงที่นะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สี่ท่านผู้ชม สูตรที่สี่ดับสี่นะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งดับหนึ่งสูตรสองดับสามสูตรสามดับหนึ่งแล้วก็สูตรสี่ดับสี่นะครับ ร้อยสิบหน่วยสามคูณสาม ร้อยสิบหน่วยสามก็คือหกนะสิบหกนะครับ เอาหกไปคูณสาม หก สาม สิบแปด แปด แปดแล้วก็บวกหกก็ได้สี่นะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งดับหนึ่งสูตรสองดับสาม <coughs> สูตรสามดับหนึ่งแล้วก็สูตรสี่ดับสี่ หนึ่งนี่ท่านผู้ชมชนกับเด่นล่างของเรางวดนี้นะเพราะฉะนั้นนี่ ถ้ามานะท่านผู้ชมนะ ถ้าหนึ่งมานะเขาจะไปเด่นที่หลักหน่วยล่างนะท่านผู้ชมเพราะว่าดูหลักสิบเห็นไหมฮะ คือสองสูตรนี้เนี่ยยังไม่เคยสถิติเนี่ย ยังไม่เคยหลุดพร้อมกันนะท่านผู้ชมนะดูนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสามนี่เห็นไหมฮะ สูตรหนึ่งยังไม่หลุดเลยนะสูตรสามนี่ก็หลุดแค่งวดเดียวแต่ว่าทั้งสองสูตรนี่ งวดนี้ดับตัวเดียวกันท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะดับเอาอยู่ก็มีนะท่านผู้ชมแต่ถ้าว่าดับ ผมมั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ นะ เนี่ยครับหนึ่ง สาม สี่เนี่ย ดับหลักสิบล่างงวดนี้น่าน่าจะดับเอาอยู่ไหมท่านผู้ชมผมเชื่อว่าดับเอาอยู่ตามสูตรนะครับ ถ้าหนึ่งมาเนี่ยจะไปเด่นที่หลักหน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่แน่แหละแต่ก็เราก็ยึดตามสูตรนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสูตรที่ห้ากันนี่ท่านผู้ชม <coughs> มันอยู่อีกหน้าหนึ่งผมก็เลยเอามาไว้ทีหลังเลยนะ เนี่ยครับ สูตรที่ห้าใช้สิบบนบวกสิบล่างบวกสามคงที่นะท่านผู้ชมนะ สถิติก็ มาดูกันเลยท่านผู้ชม สถิตินี่ก็ ยี่สิบหกงวดนะท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะครับเนี่ยครับยังไม่หลุดนะ ถือว่าเดินดีนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับสองก็ถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่าสิบล่างเนี่ยก็คือห้านะครับ เดี๋ยวใส่สีนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่สิบหกตุลากันสำหรับสูตรห้านะท่านผู้ชมนะ ก็ใช้สิบบนนะครับ สิบบนก็คือหกนะ สิบล่างก็คือห้านะครับ แล้วก็บวกสามคงที่นะ ห้าบวกสามก็ได้แปด อันนี้ก็ได้หกนะครับ หก หกบวกแปดได้สี่ท่านผู้ชม ดับสี่นะครับ สูตรที่ห้าดับสี่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าสูตรที่ยังไม่หลุดสามสูตรนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สูตรห้าเนี่ยสามสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะสถิตินะยังไม่หลุดนะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ยี่สิบหกงวดเนี่ยยังไม่หลุดนะครับเนี่ยครับดูที่นี่นะตัวเขียวๆนี่นะ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม ยี่สิบหกงวดนะสถิตินะ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยท่านผู้ชมสูตรหนึ่งดับหนึ่ง สูตรสองดับสามแล้วก็สูตรห้าดับสี่หนึ่งสามสี่นี่เป็นสูตรที่ยังไม่หลุด ส่วนสูตรที่หลุดหนึ่งงวดนะท่านผู้ชมนะนี่ครับ สูตรที่สามที่สี่เนี่ยดูสองสูตรนี้นะครับที่ผมให้ดูคือดูสูตรที่ยังไม่หลุดกับสูตรที่เคยหลุดสูตรละหนึ่งงวดนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ สูตรที่สามหลุดตัวนี้สูตรสี่หลุดที่เหลือเขาก็เดินยาวเลยนะท่านผู้ชมไม่หลุดซ้ำนะ ดับหนึ่งกับสี่นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสรุปนะท่านผู้ชมนะ ดับสิบล่างห้าสูตรงวดนี้ดับ หนึ่งดับสองสูตร ดับสามแล้วก็ดับสี่นะ เนี่ยครับสี่นี่ก็ดับสองสูตรนะท่านผู้ชมหนึ่งก็ดับสองสูตรนะครับหนึ่งดับสองสูตร สี่ก็ดับสองสูตรท่านผู้ชม แล้วก็สาม หนึ่ง สาม สี่ดับสามตัวท่านผู้ชมงวดนี้นะ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยแหละท่านผู้ชมเพราะผมยังมีดับล่างอีกนะท่านผู้ชม ดับล่างผมงวดนี้นี่ก็สามถึงสี่สูตรผมดูก่อนว่าผมก็มันหลุดมาสองงวดติดแล้วท่านผู้ชม นะก็ตัดแล้วก็เหลือไม่เยอะหรอกท่านผู้ชมเหลือสองถึงสามชุดแค่นั้นแหละไม่เกินสามชุดนะท่านผู้ชมนะ หมายถึงหลักสิบล่างนะที่เหลือนะ ก็เราค่อยมาว่ากันวันที่สรุปนะครับสรุปนะครับดับหนึ่ง สาม สี่นะดับสิบล่างห้าศูนย์งวดนี้ท่านผู้ชมครับก็ นี่ก็เป็น ดับสิบล่างเดิมของเรานะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนทางช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมพรุ่งนี้ผมจะเอาดับหน่วยล่าง มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ